นี่คือประมวลกฎหมายนะครับที่มีการแก้ไขสมรสเท่าเทียมแล้วนะครับประมวลกฎหมายเล่มนี้นะนะครับประมวลกฎหมายแพ่งอาญาในเล่มเดียวนะครับประมวลแดงตัวนี้แก้สมรสเท่าเทียมเรียบร้อยแล้วนะครับไอตัวที่ผมถือไว้เนี่ยอันนี้คือเป็นเล่มเก่านะครับเพราะว่าอันนี้ผมซื้อมานานแล้วนะครับเพราะว่าผมใช้จริงๆนะครับส่วนเล่มที่ผมปักตะกร้ามาให้ทุกคนเนี่ยอันนี้คือเล่มที่มีการแก้สมรสเท่าเทียมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครซื้อไปก็สบายใจได้ว่ามันเป็นตัวอัปเดตล่าสุดนะที่ผมปักไว้ให้นะครับนั้นถ้าใครสนใจนะครับประมวลกฎหมายที่เป็นแพ่งพาณิชย์อาญานะครับเด็กปีหนึ่งอย่างเงี้ยเราต้องเรียนแพ่งพาณิชย์แล้วก็อาญาอยู่แล้วใช่ไหมปีหนึ่งปีสองเงี้ยนะครับก็ซื้อเล่มนี้ไปได้เลยเล่มนี้จะเป็นแพ่งพาณิชย์อาญาในเล่มเดียวไปเลยสำหรับใครที่ชอบให้มันอยู่ในเล่มเดียวกันนะประมวลกฎหมายเล่มนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันจะเป็นประมวลกฎหมายที่มีภาพรวมของทั้งแพ่งนะครับแล้วก็ทั้งอาญาไว้นะครับด้านหลังก็มีเช่นเดียวกันนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นส่วนของแพ่งนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นส่วนของอาญานะครับก็คือมันจะอยู่ในเล่มเดียวกันเลยนะครับก็ถ้าใครสนใจเล่มนี้นะเล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ผมใช้จริงๆนะครับตอนเรียนก็ถ้าใครสนใจนะครับเล่มนี้ผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับสั่งซื้อได้เลยเนาะที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างนะครับ